สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูโอนะคะ วันนี้เรายังเรียนรู้กันในหน่วยที่ สามสิบเอ็ด ปลอดภัยในยานพาหนะนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อของวิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมค่ะเด็กๆ วิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศนะคะ เครื่องบิน ทางอากาศ รถยนต์ทางบก เรือ ทางน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปฏิบัติกันนะคะ อ่า ว่าให้เราปลอดภัยในการเดินเท้าและการข้ามถนนให้ปลอดภัยมีอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
เสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้นะคะ วันนี้มีข้อควรปฏิบัติสำหรับการเดินเท้าและการข้ามถนนให้ปลอดภัยมาฝากค่ะ การเดินบนทางเท้าไม่ควรเดินชิดริมถนน ถ้ามีเด็กมาด้วยควรจูงมือเด็กและให้เดินชิดด้านใน ถ้าไม่มีทางเท้า ให้เดินชิดขอบทางและเดินสวนทางกับรถที่วิ่งมาค่ะ การเดินหรือข้ามถนนในเวลากลางคืน ควรสวมเสื้อผ้าที่มีสีสว่าง เปิดไฟฉายส่องทางเพื่อให้เห็นทาง และผู้ขับขี่มองเห็น การข้ามถนนควรข้ามตรงทางม้าลายสะพานลอย จุดที่มีสัญญาณไฟจราจร ก่อนข้ามควรมองให้รอบด้านถ้ามีเด็กควรจูงมือเด็กให้แน่น ไม่วิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิด และไม่ใช้โทรศัพท์ขณะข้ามถนนค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือข้อปฏิบัติในการข้าการข้ามถนนและความปลอดภัยนะคะ ไม่ให้เราเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางไปค่ะ ทีนี้เรามาดูการบ้านกันนะคะ อ่า วันนี้โออยากให้เด็กลองทำของเล่นง่ายๆนะคะ จะได้มีของเล่นง่ายๆที่ทำด้วยฝีมือตนเองที่บ้านนะคะ เอาไว้เล่นกันนั่นก็คือ การประดิษฐ์รถยนต์จากวัสดุเหลือใช้ค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องยาสีฟัน แกนกระดาษเช็ดชู่ หรือกระป๋องแป้งที่หมดแล้วก็ได้นะคะเด็กๆ อ่าโอมีตัวอย่างนะคะ อันนี้ใช้ขวดยาคูขวดบินนะ ขวดยาคูขวดอานมเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ฝาน้ำนะคะ น้ำขวดที่เรากินแล้วก็เอามาทำเป็นล้อนะคะ อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือแกนเช็ดชู่นะคะ เห็นไหมคะ เราอาจจะใช้กระดาษโปสเตอร์ที่ครูโอให้ไปอะค่ะ ห่อให้เป็นเกิดสีสันนะคะ แล้วก็ไปหาฝาขวดน้ำมาใส่ล้อใช้ตะเกียบนะคะ ทำเป็นแกนให้มันหมุนได้ ลองให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยกันทำนะคะ ประดิษฐ์ของเล่นง่ายๆ แต่ความภูมิใจเนี่ยได้เต็มร้อยเลยค่ะเด็กๆ ลองทำแล้วส่งคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปมาให้ครูโอดูบ้างนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ